นายกรัฐมนตรีบอกห่วงพลเอกประวิตรอยู่แล้วหลังลาประชุมครม.อ้างอ่อนเพลียจากการลงพื้นที่ปัดตอบป่วยการเมืองหลังเจอร้อยเอกธรรมนัส พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลาการประชุมโดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าวันนี้ท่านไปลงพื้นที่ไม่ใช่หรอและเมื่อผู้สื่อข่าวระบุว่าวันนี้ไม่ได้ไปแต่ไปมาเมื่อวานพลเอกประยุทธ์จึงกล่าวว่าเมื่อวานไปแล้วเมื่อเช้าไปหรือเปล่าไม่รู้และเมื่อถามย้ำว่าวันนี้ไม่ได้ไปแต่พลเอกประวิตรลาประชุมเนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียจากการลงพื้นที่เมื่อวานพลเอกประยุทธ์จึงกล่าวว่าอ๋อผมเป็นห่วงท่านอยู่แล้วและเคยเตือนท่านว่าให้ระมัดระวังสุขภาพหน่อยแล้วกันเดี๋ยวท่านก็หายท่านแข็งแรงอยู่แล้วเมื่อถามต่อด้วยว่าไม่ใช่การป่วยการเมืองใช่หรือไม่เพราะเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรได้ไปเจอกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาเศรษฐกิจไทยพร้อมมีภาพร้อยเอกธรรมนัสคุกเข่ามอบพวงมาลัยและจะกลับมาอยู่พรรคพลังประชารัฐแต่พลเอกประยุทธ์เดินออกจากวงสัมภาษณ์ทันทีค่ะพร้อมกับโบกมือปฏิเสธตอบคำถามผู้สื่อข่าวและเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีอย่างไรก็ตามมีรายงานนะคะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประวิตรได้เดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีโดยได้ไปพบกับนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีเขตสองพรรคพลังประชารัฐก่อนที่จะเดินทางกลับกทมค่ะ ด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงความชัดเจนทางการเมืองว่าวันนี้ยังอยู่กับพลังประชารัฐส่วนวันนี้สามมิตรยังอยู่กับพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้าใช่หรือไม่นายสมศักดิ์ระบุว่าก็ทำนองนั้นค่ะเมื่อถามถึงแนวโน้มการกลับมายังพรรคพลังประชารัฐของร้อยเอกธรรมนัสนายสมศักดิ์ระบุว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ถึงขั้นเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าตนจะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่จึงบอกแล้วว่ารัฐบาลจะอยู่ถึงเดือนมีนาคมก็เป็นปัจจัยที่เพิ่มเติมขึ้นมาสื่อจึงถามย้ำนะคะว่าการกลับมาของร้อยเอกธรรมนัสไม่มีผลในการตัดสินใจที่จะอยู่หรือไปใช่หรือไม่นายสมศักดิ์ระบุค่ะว่าอย่าไปพูดถึงเขาแม้สื่อมวลชนจะให้ความสนใจแต่ก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันอีกไม่ดีเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีกตนขอไม่พูดทั้งนี้พรรคพลังประชารัฐนะคะจะดันให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบทางกลุ่มสามมิตรพร้อมจะเห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือไม่นายสมศักดิ์กล่าวว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วส่วนกรณีที่สวจะแก้รัฐธรรมนูญเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์กล่าวว่าเขาพูดเล่นกันไปมั้ง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียืดลดภาษีน้ำมันดีเซลออกไปอีกสี่เดือนค่ะขณะไฟเขียวควบคุมราคาสินค้าห้ารายการ นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงที่ประชุมครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตโดยเป็นการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันในบัญชีพิกัดภาษีสรรพสามิตประเภทที่ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ห้า โดยปรับอัตราภาษีลดลงประมาณ ห้า บาทต่อลิตรตามชนิดของน้ำมันดีเซลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยเป็นมาตรการต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาและจะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่างกฎกระทรวงที่เสนอในครั้งนี้คาดว่าจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อรายได้ของรัฐโดยกรมสรรพสามิตจัดเก็บรายได้ภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันลดลงประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อเดือนซึ่งมาตรการภาษีครั้งนี้จะดำเนินการเป็นระยะเวลาประมาณ สี่ เดือนจึงคาดว่าจะสูญเสียรายได้ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาททั้งนี้การลดอัตราภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันในครั้งนี้นะคะจะช่วยรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศไม่ให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนและภาคธุรกิจในระดับที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบกำหนดสินค้าควบคุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้า รายการได้แก่หน้ากากอนามัยใยสังเคราะห์เพื่อใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัยผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบเพื่อสุขอนามัยสำหรับมือเศษกระดาษและกระดาษที่กลับนำมาใช้ได้อีกและไก่เนื้อไก่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องจึงกำหนดให้หน้ากากอนามัยใยสังเคราะห์เพื่อใช้ในการผลิตหน้ากากอนามัยและผลิตภัณฑ์ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนประกอบเพื่อสุขอนามัยสำหรับมือเป็นสินค้าควบคุมรวมทั้งเพื่อกำกับดูแลปริมาณและราคารับซื้อเศษกระดาษและกระดาษที่กลับนำมาใช้ได้อีกให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมและเป็นธรรมค่ะขณะที่ไก่และเนื้อไก่ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญต่อการบริโภคของประชาชนให้เป็นสินค้าควบคุมเพื่อกำกับดูแลติดตามปริมาณไก่และเนื้อไก่มีอย่างเพียงพอและราคาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมและเป็นธรรมต่อประชาชนผู้บริโภคด้วย สอทเผยดัชนีเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนธันวาคมปรับตัวลดลงในรอบ เจ็ด เดือนค่ะแตะ เก้าสิบสองจุดหก จากการปรับขึ้นค่าไฟแนะรัฐบาลดูแลภาคการส่งออกจากค่าเงินบาทผันผวน นายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเปิดเผยผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะว่า ดัชนีปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดหก จากระดับ เก้าสิบสามจุดห้า ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงครั้งแรกในรอบ เจ็ด เดือน เนื่องจากผู้ประกอบการยังมีความกังวลเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้หลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยมีการประกาศปรับขึ้นอัตราเงินนำส่งจากสถาบันการเงินเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินหรือ เอฟ ไอ ดี เอฟ จากร้อยละ ศูนย์จุดสองสาม เป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่หก ต่อปี ส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นค่ะขณะที่ปัญหาเงินเฟ้อที่ยังบั่นทอนกำลังซื้อในประเทศในด้านการส่งออกเริ่มส่งสัญญาณชะลอตัวจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนและสภาวะสงครามรัสเซียกับยูเครนที่ยังคงยืดเยื้อโดยในเดือนธันวาคมยังคงมีปัจจัยบวกจากการขยายตัวของการบริโภคในประเทศและการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมทั้งการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวขณะที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นด้านต้นทุนการผลิตค่ะ สำหรับดัชนีคาดการณ์สามเดือนข้างหน้าอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ปรับตัวดีขึ้นเนื่องจากเศรษฐกิจในประเทศทยอยฟื้นตัวตามการขยายตัวของอุปสงค์ในประเทศและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐขณะที่ประเทศจีนประกาศผ่อนคลายมาตรการซีโร่โควิดเร็วกว่าคาดซึ่งก็ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะอย่างไรก็ตามผู้ประกอบการยังมีความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นของต้นทุนการผลิตปัญหาการแข่งขันด้านราคาและปัญหาขาดแคลนแรงงานรวมถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกที่กระทบภาคการส่งออกจึงอยากเสนอให้ภาครัฐดูแลต้นทุนการผลิตให้ผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะค่าไฟฟ้าและราคาพลังงานเพื่อรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันเมื่อเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาคดูแลค่าเงินบาทให้มีความสมดุลทั้งกับผู้ส่งออกและผู้นำเข้ารวมทั้งช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากความผันผวนของค่าเงินบาทค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวหนุ่มลวงหญิงขับแกร็บฆ่ารัดคอชิงทรัพย์หมกป่าทำแผนประกอบคำรับสารภาพขณะฝากขังวันพรุ่งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองนำตัวนายวีรณัฐภูมิอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพฆ่ารัดคอนางเกตยุคนโพมาศที่ซอยวัดท่าเกวียนตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยอ้างให้มารับนางสาวปนัดดาหรือมินแฟนสาวที่แฟลตปลาทองรังสิตแล้วขอให้คนขับที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นแต่กลับหลอกไปฆ่ารัดคอและชิงทรัพย์สินรวมไปถึงนำรถโตโยต้าวิชของผู้เสียชีวิตไปขายต่อให้กับนายหน้าหาซื้อรถที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพาผู้ต้องหาไปชี้จุดทั้งหมดสามจุดก็คือ หนึ่ง บริเวณหน้าหมู่บ้านเดอะวิลล่าบางบัวทองซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายใช้เชือกรัดคอเหยื่อจนเสียชีวิตสอง บริเวณซอยวัดท่าเกวียนที่คนร้ายนำศพมาทิ้งซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นทุ่งนาค่ะค่อนข้างที่จะปลอดคนและรถสัญจรไปมาน้อยและสามนะคะหน้าร้านค้าหลังจากผู้ต้องหาได้ทิ้งศพแล้วได้ขับรถไปซื้อน้ำที่ร้านค้าดังกล่าว สำหรับบรรยากาศการทำแผนในวันนี้ไม่มีญาติของผู้ต้องหาและญาติของผู้เสียชีวิตมาดูจุดเกิดเหตุซึ่งในขณะทำแผนนั้นผู้ต้องหาปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนทางด้านพันตำรวจเอกพฤษจำรุนศาสตร์ผู้กำกับการสภ.บางบัวทองกล่าวว่าในคดีนี้มีผู้ถูกดำเนินคดีทั้งหมดห้าคนค่ะคือนายอูและนางสาวมินรวมทั้งคนที่รับซื้อรถอีกสามคนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหานายวีรณัฐภูมิข้อหาชิงทรัพย์และนางสาวปนัดดาแฟนสาวในข้อหารับของโจรและจะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News